สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับรายการรีวิวชีเป้ากับเชฟมุกอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เชฟมุกจะกลับมาทำอะไรคะ เชฟมุกจะกลับมารีวิวสินค้าอีกแล้วนะคะ อืม บอกเลยว่า คือเราก็ไม่รู้ว่ามันคือลิปอะไรนะคะ แต่ว่า เราขอเรียกมันว่าเป็นลิปฮาวายแล้วกันเนาะ เออ ดูแบบว่าฮาวายฮาวายนิดนึงเห็นปะ อืม ลิปฮาวายปะ มันต้องฮาวายแล้วนะ <laughs> เห็นไหม เออ ชื่อของเขาก็มีแบบว่าชื่อเอ่อ waikiki นะคะ คือคือแบบ waikiki เออ แต่เราไม่แน่ใจว่าชื่อเต็มของเขาว่ามีชื่อว่าอะไรนะ แต่ว่าเออแบบเท่าที่เราอ่านดูอะคือชื่อว่า waikiki นะคะ อืมเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันนะคะว่า มันจะมีอะไร มีกี่ซอง มีกี่เบอร์ มีสีอะไรบ้าง อะไรยังไง เออ แล้วค่อนข้างที่จะแกะยาก แกะยาก เออ แกะยากนะคะ เดี๋ยวใช้มีดกรีดก่อนนะ ก็แกะกล่องกันนะคะ เออ เป็นอะไรที่แบบว่าหนึ่งกล่องนะคะ ตัวเนี้ย จะมีห้าอัน อ่ะ เดี๋ยวเรียงสักครู่นะคะ คือมีห้าอันเห็นปะ เออ เอาสิ มีห้าอัน อืม เริ่มแรกนะคะ จะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ต่อด้วยศูนย์สองอืม ศูนย์สามเห็นปะ มันจะมีแบบเหมือนสาวแบบพวกอยู่บนเกาะเห็นปะ เหมือนคล้ายๆไปเที่ยวฮาวายอ่ะ เออ เราขอเรียกมันไปว่าเป็นลิปฮาวายละกันนะ เออ แต่ชื่อเต็มอ่ะ ชื่อของเขามีชื่อว่า waikiki เออ เห็นปะ อันนี้เบอร์ศูนย์สี่นะคะ แล้วก็ต่อท้ายด้วยที่เบอร์ศูนย์ห้านั่นเองนะจ๊ะ อืม เดี๋ยวเราจะมาสวอตที่ปากนะคะ ทีละสีกันเลยเนาะ เออ ตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะซองก่อนก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะเบอร์เบอร์ศูนย์หนึ่งก่อนนะคะอ่ะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะ อ่ะกล้องไม่โฟกัส อ่ะเห็นปะเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทากันเลยนะว่าสีมันจะออกมาเป็นอย่างไร อืม เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ สีก็จะประมาณนี้ อืม เดี๋ยวเราไปต่อกันเบอร์ศูนย์สองกันนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันบ้างนะ เพิ่งแกะกันเลยนะคะตัวนี้ เออ ก็สีก็จะออกประมาณนี้นะคะ เป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะ อืม อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เบอร์ศูนย์สามกันนะคะ ก็เราจะมาต่อที่เบอร์ศูนย์สามนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะซองกันนะคะ อืม เบอร์ศูนย์สามก็คือแบบ อืม เห็นปะ แบบสีส้มอะคือแบบเข้ากับหน้ามากเห็นปะ อืม I love สีส้มมาก เออ แบบเบอร์ศูนย์สามมาดีมาก เออ เบอร์ศูนย์สามนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เบอร์ศูนย์สี่นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เบอร์ศูนย์สี่กันนะคะ อ่า เป็นเบอร์ศูนย์สี่ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ อุ้ย เบอร์ศูนย์สี่คือแบบออกแบบสีแบบแดงๆ เออ อันนี้เบอร์ศูนย์สี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปกันที่เบอร์สุดท้ายกันเลยนะคะ คือเบอร์ศูนย์ห้านั่นเองนะจ๊ะ ก็เรามาต่อกันที่เบอร์ศูนย์ห้าเบอร์สุดท้ายกันเลยนะคะ กับลิปฮาวายชุดนี้นะคะ มีทั้งหมดห้าสีนะคะ หนึ่งเซตจะมีห้าสีนะคะ อันนี้สวอตที่ปากก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสวอตตรงหลังแขนให้ดูกันบ้างนะคะ อืม
เดินเลี้ยวก็ตีโค้งมาห้าสิบบาทเลยครับ หลังร้านตรงนี้ป่ะ
นี่เขาไม่ได้เอาคาตรงอ่ะ
อ๋อพี่ถามค่าส่งเหรอค่าส่งสิบบอกค่าว่าค่าส่งสิบบาท
อืม ไม่กองเลย
นี่นะคะ เป็นเบอร์ศูนย์ห้านะจ๊ะ อืม เบอร์ศูนย์ห้าก็จะแบบว่าสีแดงกว่าเมื่อกี้เบอร์ศูนย์สี่นิดนึงนะคะ เห็นปะ อืม
ต้องมันแบบแบบ
คือแบบว่าบอกก่อนนะคะว่าลิปตัวเนี้ย เป็นลิปเนื้อ matte นะคะ คือ matte มาก คือแบบเนี่ยสวอตแต่ละสีให้กับทุกคนดูนะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนี่ย เป็นประทับ เป็นการที่แบบว่าประทับใจนะคะ ตั้งแต่เบอร์ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้านะคะ คือแบบสามสีเนี่ยประทับใจมาก อืม คือแบบ I love มากนะคะ กับสามสีนี้ เออ แต่อันนี้คือเบอร์ศูนย์ห้านะคะ อืม ค่อนข้างที่จะพอใจเลยทีเดียว แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นลิป matte แล้ว
อย่าทับสายไฟ เผื่อสายไฟมันขาดจะอยู่ฝั่ง
เขาเรียกอะไรอะเนื้อเนี่ยไม่แบบว่าหนักปากนะคะทาไปแล้วเนี่ย
ตรงนั้นนั่งนั่งขานั่ง
คือบางเบา เออ ติดทนนานมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
สายไฟมันไม่รั่ว
อืม แต่คือลิปอะบอกเลยคำเดียวว่า ลบออกยากมากบอกเลย อ่ะเห็นปะ เออ เป็นอะไรที่ลบออกยากจริงๆนะลิปสีเนี้ย เออ ลิปของอันเนี้ยคือแบบลิปของ เอ่อ waikiki เนี่ย เป็นลิปที่ลบออกยากมาก เออ น่าจะติดทนนานแหละ เออ น่าจะติดทนประมาณหนึ่งนะคะ ใช้คำว่าประมาณหนึ่งนะ เพราะเราไม่ได้มาทดสอบกัน เออ แต่ว่าตัวเนี้ย อืม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลิป waikiki เนี่ย บอกเลยว่าตัวเนี้ยราคาไม่ไม่แน่ใจเรื่องราคานะคะ เห็นเขาบอกว่าตัวเนี้ยจะตกซองอยู่ที่ประมาณละยี่สิบบาทนะคะ เออ กล่องหนึ่งมีอยู่ห้าซองนะคะ กล่องหนึ่งมีอยู่ประมาณห้าซอง ก็คือเบอร์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้านะคะ อืม กล่องหนึ่งจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยบาทมั้งคะ ทำไม่ไม่แน่ใจนะสำหรับเรื่องราคา อันนี้โดยประมาณเฉยๆนะคะ แล้วก็จะบอกว่า packaging ของนางคือสวย เป็นสาวฮาวายนะคะ สาวฮาวายนั่นเอง แล้ว packaging ก็คือแบบกล่องนางคือแบบเวอร์วังอลังการมาก อืม หรูหราหมาเห่านะคะสำหรับกล่อง อืม อันนี้คือเขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่า packaging ของคือของนางดีก็เลยเอามาให้กับทุกคนได้ดูนะคะ อย่าลืมไปหาซื้อหาตำกันได้นะคะ ในเว็บหรือว่าร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเชมุกนั่นเองนะคะ แต่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ